อื้อ เรียบร้อย เฮ้ยตัวอะไรวะ เอ้าติดเฉย ได้ไข่ห่านจากในน้ำ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตกปลาหน้าดินกันที่หมายนี้นะครับผมเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาน้ำมันท่วมเยอะท่วมท่วมขึ้นมาถึงบริเวณที่ผมยืนนี่เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยคือน้ำท่วมเลยปลาจากข้างนอกปลาจากคลองธรรมชาติมันเข้ามาอยู่ในนี้เยอะมันมีพวกปลาใหญ่ขึ้นผุดอยู่ในบริเวณเนี้ยผมก็เลยว่าจะลองมาตีหน้าดินดูนะไม่รู้จะได้ตัวไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผสมเหยื่อกันนะครับผมก็เหยื่อไม่มีสูตรอะไรมากนะครับผมไม่รู้ว่าปลากินอะไร ก็นี่เลยเดี๋ยวเจอเหยื่อสูตรจานมี ผสมมั่วๆได้ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับผม อันดับแรกเราก็จะใส่ลำเข้าไปก่อนเลย เป็นลำคั่วด้วยนะ หอมขนมปังปั่น ใส่ขนมปังมาเลย อุ้ยเยอะจังวะเผื่อมีแบบ ยี่สกสวายอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเราก็จะ ใส่แยมโลต่อ อันนี้เพิ่มความหอมหวานนะ นี่นะครับผมเหยื่อเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ฝุ่นมากนะวันนี้เดี๋ยวผมจะตีแค่นี้แหละสองคันนะครับผมก็เตรียมเหยื่อเตรียมเบ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคันสั้นผมจะตีระยะใกล้ๆนี้เลยนะผมเห็นปลามันขึ้นในช่วงกลางบ่อ เดี๋ยวส่วนคันยาวผมจะตียืดออกไปไกลๆอีกหน่อย ลองดูว่าปลาอะไรจะเข้านะครับ สวยตรงนั้นแหละ ทางนู้นน่าจะลึก เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีปลาอะไรเข้ามานะครับ ก็ตีไปสักพักยังไม่มีอาการอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบสปิวตีหาปลานิลเล่นกันดีกว่าเผื่อได้ปลานิลกลับไปทอดกินนะ คันสปิววันนี้ผมก็เอาคันสิบฟุตมานะเพราะว่าผมมีแค่คันสิบฟุตนี่แหละส่วนใหญ่ผมชอบไปตกตามอ่างเน้นตีไกลๆก็เลยเอาคันนี้แหละมาเล่นสปิว ชอบแล้วเวลาวัดมันวัดแบบจังหวะวัดมันตวัดได้เร็วเร็วดี ขึ้นนี่ก็เป็นคันสิบฟุตของอาชิโน่นะครับผมราคาหลักร้อยกลางๆถือว่าโอเคนะเวทดีคันผมใช้คันเป็นเอ้ยไม่ใช่คัน ลอกใช้ลอกเป็นอ่าเพนซากัสนะครับเบอร์ สองพัน ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นปลานิลตรงนี้กัน นี่นะครับเหยื่อผมก็จะใช้เป็นเหยื่อของอาจารย์อ้ำนะครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะครับผมอาจารย์อ้ำอันนี้คือผมเคยซื้อใช้ตอนตกชิงหลิวอยู่นะเมื่อก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือร้านตกปลาแถวบ้านผมอ่ะเขามีเจ้านี้ประจำผมก็เลยชอบซื้อของเจ้านี้ใช้ผสมทีละนิดแล้วกันเราไม่มีฝาปิดเดี๋ยวมันแห้ง ค่อยๆใส่นะน้ำไม่ต้องใส่เยอะ จะตกน้ำนี่ทำไมเป็นแฉะๆเฮ้ย เฮ้ยไข่ ไข่ห่าน ห่านมาไข่ไว้ในน้ำอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มไหมนี่ ทุกคนไข่ห่าน <laughs> ได้ไข่ห่านจากในน้ำน้อง ไข่ห่านอยู่ในน้ำ เออเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะครับเรียบร้อย เหยื่อเตรียมตกสปิว ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์สปิวไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะเริ่มตกสปิวผมจะไป เปลี่ยนเหยื่อไอ้เจ้าหน้าดินก่อนเดี๋ยวผมว่าผมจะตีมารวมๆกองไว้ตรงนี้นะ เรียกปลามาไว้แถวๆตรงกลางนี่ดีกว่า ก็เมื่อกี้เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยเลยนะครับผมหลังจากที่ ตีไปแล้วมันเหยื่อเหยื่อมันแตกกลางอากาศเนาะ ฟู่ครับแล้วก็อาการหนักด้วยแก้ยากด้วย แล้วก็ไม่ได้เอาสายมาเปลี่ยนด้วยนะไม่ได้เอาสายสำรองมาน่าจะได้ลดกำลังพลออกหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็เหลือไว้แค่คันนั้นคันเดียวพอละเดี๋ยวเราไปหวังผลกับสปิวเอาดีกว่าว่าเราจะได้ปลาอะไรที่เข้ามาบ้างนะครับผมอันนี้พักไว้ก่อนนะครับ อันนั้นก็ตีแช่ไว้เลยคันนั้นคันเดียวเดี๋ยวเราไปนั่งอ่านทุนกันดีกว่า เฮ้ยลงไปปลาเล่นเลยนะ ปลาน้อยป่ะเนี่ย ยกยก โอ้ยลายตาขึ้นน้ำ กูเลยยังไม่รู้เลยว่าทุ่นอยู่ระดับกี่ข้อสีเนี่ย เหมือนปลามันยังเล่นอยู่นะนะใช่ใช่ใช่ปลายังอยู่ ยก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  ถ้ายกยกเดินเดินนี่สับติดเลยนะนี่ รอจังหวะลากจม ให้เริ่มละปุ๊บ เห็นไหมกระตุกยังยังยังไม่ชัวร์วันไม่ติดหลบเมื่อกี้นี่ ในกล้องเห็นไหมวะเนี่ย นี่จังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ทุ่นมันเดินลึกขึ้นวะ สับอยู่ อยู่เฮ้ยหนัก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 ตัวใหญ่
เฮ้ยหนูลงไปเอานะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ต้องไม่ต้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นก่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ว้าวปลานิลโอ้โหคางแดงมาเลยนะครับ อือ ฮือนิลธรรมชาติ
อุ้ย
นี่ เรามาดูไซส์ปลากันอู้ กำลังสวยเลยนี่ไหนดูดิกินแบบไหนอ่ากินขอสั้นนะครับผมตกเป็นแบบไม้ตายสองขอนะครับโอ้นี่เห็นไหมเต็มปากไซยะเข้าปากขอบปากนะครับนี่ เข้ามุมปาก ปลาไซส์ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือ แต้มแรกมานะครับ ไอ้คันนั้นตีไปทั้งวันปลานอนกินอิ่มแล้วมั้งคันนู้น เออ ได้กับข้าวแล้ววันนี้ตัวสวยอะยังกับปลาตลาดอะไม่ถ้าไม่มีคลิปถ่ายไว้ไม่มีใครเชื่อนี่ เอ้าติดเฉย หาทุนไม่เจอ ก็โยนไปก็ยังว่าทำไมหาทุนไม่เจอวะ
อุ้ยมันเข้าข้างๆหรอหรือว่ามีสองอัน
เข้าปากมันมีสองอัน
แล้วได้กดถ่ายไปไหมเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย ก็กำลังมองหาในจอเอ้าทุ่นกูไปไหนวะก็เลยลองวัดดู นี่ดูมันกินเข้าไปอย่างลึกแล้วอะ เดี๋ยวเอาครีมก่อนได้ใช้ครีมแน่ๆอ้วนตุ๊บเลย ดูมันกินอย่างลึก ยังว่าทำทุ่นมันหายไปเอ้ย เออเออ เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ยนางเหนียวว่ะ
ไม่เข้าเหรอ
เออของแท้ ของแท้
อ่ะ อย่าว่าหนังเหนียวเลยหนังหยาบ
เอา
หนังหยาบเนาะก็เลยไม่เข้า
กวนตีเออ
ว่ายนั่น
เอาผ้ามาจับ ปิดตามันก่อนก่อนจะทำการ ผ่าตัดศัลยกรรม มันก็กินลึกเกิน
ลงไปเอาเลยเหรอ
ลงไปทุ่นยังไม่ทันได้ยืนอ่ะหายไปเลย ตายอยู่แล้วตัวนี้ ไม่รอดแน่ๆ เอากลับ ถ้าเลือดมึงสิออกป่ะนี่ มันตายแน่ๆ ปล่อยไปก็ไม่รอด ไปลุยกันต่อมันแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเรื่องยกเรื่องยก ยกดึงดึงเยอะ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 เฮ้เฮ้เยอะเฮ้เยอะ สับแรงๆเลยนะ ลากลากเดินยกย่องโยกโยกสับสับปัก ขาด เอ้าอยู่ อีเหี้ยอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วยก ยก ย่อยกย่อยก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  ย่อย่อจังหวะนี้สับมับอุ้ยไม่อยู่นะครับผม เอาหูขาด โอ้โหนั่นนั่นฟองขึ้นฟองขึ้น ขาดเลย นี่จังหวะยกแบบเนี้ย เอาขยะลอยไปเลยนู่น ขยะลอยไปแย่งซีนทุนกูซะงั้นกลับมา เฮ้ยไอ้ชายกลับมาปลาก็รีบๆกินที่จะได้ตักขยะขึ้น ยก นี่แหละแบบนี้แหละจังหวะนี้แหละยกยกไหล ไหล สับโอ้ไม่ติด กลับมาไอ้ชายกลับมา อือหือ ไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆลากแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยกฟุบสับอยู่ อ้าวปลานิลครับปลานิล ปลานิลสวยๆเต็มปากนะครับผม อ้วนด้วย อยู่ ปลาอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ หอมปลานิล เฮ้ย เฮ้ยปลานิลนั่นแหละ ย้อนแสงมองไม่เห็น อยู่ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันผมว่าจะพอแค่นี้แหละ และคร่าวๆเราก็ได้รู้แล้วนะว่ามันมีปลานิลแน่ๆและปลานิลไซส์สวยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ปลาเยอะขนาดไหน และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้นะครับผมพอได้กับข้าวนะครับผม ข้าวไม้นี้มีปลานิล ไซส์สวยๆแน่นอนนะครับผมส่วนปลาอื่นยังไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันอีก ผมว่าน่าจะได้มาแคมปิ้งที่นี่สักคืนนะอยากลองนอนเฝ้าดู ว่ามันมีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูก่อนว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรดีเดี๋ยวมาที่ไม้นี่แหละทีเด็ดเลยผมบอกเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับผม